นายแพทย์สมหมายทองประเสริฐ เป็นผู้เชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งมากกว่า สี่สิบ ปี ท่านเป็นผู้คิดค้นวิธีการรักษาโรคมะเร็ง ด้วยการใช้สมุนไพรร่วมในการรักษา มีชื่อเสียงมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ท่านได้กล่าวไว้ว่า
ผมหมอสมหมายทองประเสริฐ ผมรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งมากว่า สี่สิบ ปี ผมคิดว่าน้ำเหลืองของคนเราสำคัญมาก สารในน้ำเหลืองเป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกัน และเม็ดเลือดขาวเป็นตัวทำลายเชื้อโรค ถ้าน้ำเหลืองดีร่างกายก็จะดีไปด้วย
ยาแคปซูล G-Herb วัน ยาแผนโบราณ ยาจากสมุนไพร บำรุงน้ำเหลือง บำรุงร่างกาย สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์และเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด ศูนย์